เพื่อนๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มา นี่วิธีการเก็บ เห็นไหม
Está verde.
อ่ะเราก็จะเก็บ เอานี่มา เอานี่มา นี่เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ยลูกใหญ่มาก ว้าว เพื่อนๆ ดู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  โอ้โห ว้าว Quanto era o quilo?
Agora deve estar alguns 5.
Cinco 5 ยูโรนะจ้ะเพื่อนๆ 5 ยูโรตอนนี้ ตอนแรกๆก็จะเป็นประมาณ 10 ยูโรหรือ 12
Pronto, vá.
โอ้ยเยอะมาก
Sai.
ตอนอยู่ faz vídeo ไปเยอะมาก เยอะมาก เพื่อนๆ นี่จ้า ว้าว นี่เห็นไหม เพื่อนๆ ดูมันเยอะจริงๆ ดู คนถือกล้องไม่ได้ใจเลย เพื่อนๆ
Come só os maduros, não?
คนถือกล้องไม่ได้ใจ แต่ว่าเราก็พูดอะไรไม่ได้เพื่อนๆ มันพูดอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะไม่ถือให้ มีใครเป็นแบบตุ๊กบ้าง เพื่อนๆ
Esse não. Melhores aqui já comidos pelos pássaros.
เบมเพื่อนนี่เด้อ
Está lá outro, não?
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวตุ๊กจะกินให้ดู Deixa-me comer. ว้าวเพื่อนๆ ดูวิธีอย่างนี้เด้อเพื่อนๆกินอย่างนี้ อย่างนี้จ้า แล้วก็อย่างนี้เด้อ Descasca assim, assim ดู หวาน นี่
Vá, toma.
นี่จ้า
A lenha
โอเค คนถือกล้องไม่ได้เรื่องเลยเพื่อนๆ แต่ก็โอเค ดู ขอบคุณมากๆจ้ะที่ชมคลิป ขอบคุณจ้า อันนี้ นี่ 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 ดู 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 ว้าว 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 นี่ มันแพง มันหากินยากมากเพื่อนๆ เขาเรียกว่า figo หรือเขาเรียกว่า อันนั้นแหละเพื่อนๆ